ฮอดไส
สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับวันหยุดสงกรานต์นะครับ
ฮอดแต่โดนล่ะ
แต่เราไม่หยุดนะครับ เรายังซื้อขายกันอยู่เหมือนเดิมตามปกตินะครับ นี่โรงงานนรก <laughs> ซื้อขายไม่มีวันหยุดพักผ่อนนะครับ
บ่
นี่ หาเงินนะครับ หาเงินหาทองด้วยนี่อันนี้ลูกค้านะครับลูกค้าแฟนเพจน่ารักมากนะครับ
โอ้ ว่า
นี่วันหยุดนะครับ
ยังสูงอยู่
ก็เดินทางนะครับ มาดูรถมาซื้อรถกับเรานะนี่คันนี้นะครับ
คนน้อยก็สูงอยู่
ลูกค้าเดินทางมาถึงปุ๊บนะครับดูรถเรียบร้อยนี่ วางเงินนะครับ จ่ายเงินจองนะครับรอรับตัวรอฤกษ์งามยามดีมารับตัวนะครับ
มันเข้าไปนำบ่
คันที่ลูกค้ามาดูกันวันนี้ก็คือนะครับ Toyota Hilux Vigo นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 ตัว 4 ประตูยกสูงโรงงานปี 2010 นะครับ
เรื่องฮอดบ่
รถเข้าใหม่ล่าสุดเลย ลูกค้าเห็นปุ๊บเตะตาดังปั๊บเลย
ได้
<laughs> รีบมาดูนะครับ ก็วางเงินจองนี่เรียบร้อยนะครับ จ่ายเงินจองเรียบร้อย รอฤกษ์งามยามดีมารับตัวนะครับ
อยู่ตัวเนาะ
เราก็นี่ทำการซื้อขายกันอยู่เหมือนเดิมปกตินะครับ เปิดทุกวันนะครับนี่นะ อันนี้คือลูกค้านะครับ
ยอด
ก็นะครับนี่ เราก็ยังมีรถนะครับ ให้นะครับ สมาชิกของเรายังมีเลือกสรรนะนี่จอดทราบลาบอยู่นี่เด้อนี่นะครับ เรายังเปิดทำการอยู่นะ วันหยุดนะครับ วันหยุดสุดสัปดาห์วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ เราก็เปิดเราก็ขายนะ <laughs> ไม่มีวันหยุดนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวพาดูพาชมนะคันที่ลูกค้ามาดูตัวกันวันนี้นะครับ นี่เด้อนี่งามดีเลยนี่คันนี้นะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะนี่ Toyota Hilux Vigo นะครับตัว Prerunner นะครับ4ประตูยกสูงโรงงานนี่นะครับ ลูกค้ามาดูตัวปุ๊บนะก็วางเงินจองนะครับ ขอจบเงินสดปั๊บเลยนี่คันนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการนะครับ รถยนต์มือสองนะครับ คุณภาพดีราคาถูกนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร 095-669-8777 นะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะ 095-669-8777 นะครับ หรือใครนะครับ สะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วยนะครับ แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับ จ่าอ๊อฟ ศิลาก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ